แต่ในกรณีถ้าเกิดเราจะใช้แบบ T-map เนี่ย เราสามารถที่ทำ dipole ตัวเนี้ย ให้เป็นเส้นตรงเดียวกันไปได้เลย ตามรูปนี้ ตัดทีเดียวทั้งเส้นเลยยาว lambda ส่วน2ไปเลย นะ แล้วก็ใส่ตัว map นะที่เรียกตัว T-map ก็คือหาตำแหน่งที่เหมาะสม ใส่ท่อโลหะเข้าไปหรือใส่สาย coaxial เข้าไป2จุด มันก็จะกลับมาเป็น จุด feed 2เส้นเหมือนเดิม ก็คือตามรูปนี้ นี่คือตัว dipole นะที่เขาเขียนตรงนี้ L ส่วน2ก็คือครึ่งหนึ่งของความยาว dipole หาตำแหน่งระยะที่เหมาะสม นะหาระยะตำแหน่งที่เหมาะสม ก็คือ1ก็คือระยะห่าง นะระยะห่างระหว่างตัว สายนำสัญตัวนี้ส่วนใหญ่จะใช้ท่อ นะใช้ท่อโลหะ นี่เป็นท่อโลหะ หาตำแหน่งที่เหมาะสมช็อตลงไปที่ตัวผิว แล้วก็นำมา map ที่ จุดป้อนนะจุดป้อนที่ปลายโลหะตรงนี้ทั้งคู่ ตรงนี้ก็สามารถนำมาป้อนได้ นะนำมาป้อนกับเครื่องส่งได้ อีกวิธีหนึ่ง เขาเรียกว่า gamma match นะ ตัวนี้ในวิธีรายละเอียดป๋าไม่ได้สอนนะ นี่คือลักษณะของตัว equivalent circuit ของมัน นะข้างในก็เหมือนเวลาต่อเข้าไปแล้วเนี่ยการทำงานของมันข้างในก็เหมือนหม้อแปลง นะไอ้เจ้าโลหะสองตัวนั้นเนี่ยทำหน้าที่เสมือนหม้อแปลง ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่ ง่ายขึ้น นะง่ายขึ้นกว่า T-map แต่ยังคงให้เทคนิคในการเปลี่ยนค่า impedance ที่ไม่ใช่ 50 โอห์มเนี่ยลงไปเป็น 50 โอห์มได้ง่ายขึ้น นั่นคือ gamma match นะนั่นคือ gamma match ให้เราดูจุดสังเกตนะให้เราดู จุดที่เราควรสังเกต ลักษณะของตัว dipole เนี่ย ยังคงใช้สมมติว่าเป็นยาว lambda ส่วน2ก็ยังคงใช้ dipole ยาว lambda ส่วน2แบบเต็มเส้นเลย ไม่ต้องแบ่งครึ่ง เหมือนที่เราเรียนมา 2 จุดสังเกต ก็คือ gamma match ใช้2ข้าง ขอโทษ T map ใช้2ข้าง แต่ gamma match ใช้ แขนเดียว ใช้แขนเดียว ไอ C ตัวนี้ ไม่ใช่ค่า capacitor แบบปรับค่าได้ที่เอามาใส่นะเดี๋ยวจะบอกมันคืออะไร นะไม่ใช่เห็นสัญลักษณ์ C ปรับค่าได้อ๋อต้องมีค่า capacitor แบบปรับได้มาใส่ด้วยไหมไม่ใช่ ตัวนี้เขาเขียนแค่วงจร equivalent ให้เราดู จุดสังเกตที่ 3 สายนำสัญญาณที่เอามาต่อ แตกต่างกับ T-mat ไหม สายนำสัญญาณที่เรามาต่อแตกต่างจาก T-mat ไหม นี่คือสายนำสัญญาณเจ้า ZC หรือ Z0 แล้วนะ ตัวนี้ตัว 50 โอห์มที่ไปต่อเข้าเครื่องแล้ว จุดจบของมันของ gamma mat อยู่ที่ ออกมาจากนี้ กับกาวเท่านั้นเอง ตรงนี้คือสายนำสัญญาณ L ที่เราจะใช้งานจริงแล้ว ย้อนกลับไปดูแบบ T-mat ตัวนี้เห็นเลยว่ามันเป็นแบบ coaxial เอา coaxial มาต่อเลย แต่ถ้าเป็นแบบ T-mat กระแสที่ป้อน ต้องสมดุลทั้งสองข้าง กระแสที่ป้อนเข้าสายอากาศต้องสมดุล ทั้งแขนซ้ายทั้งแขนขวา แต่แบบนี้ กระแสที่ป้อน มีเพียงแขนเดียวก็คือจากสัญญาณที่เป็นมาจาก inner เข้าแขนขวาเพียงด้านเดียว มาถึงตรงจุดนี้เลยต้องอธิบายเพิ่ม ว่าการป้อน แหล่งกำเนิด ให้กับสายนำสัญญาขอโทษการป้อนแหล่งกำเนิดให้กับสายอากาศเนี่ย มันมีวิธีการป้อน2ชนิด การฟีด สัญญาณให้ Antenna feed คือป้อน จะมี2รูปแบบ รูปแบบที่1ก็คือ feed แบบ balance current อันที่2ก็คือตรงกันข้าม มีสองแบบ feed แบบกระแสสมดุล กับ feed แบบกระแสไม่สมดุล ซึ่งสายอากาศแต่ละชนิด โครงสร้างต่างกันก็มีลักษณะการ feed ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเลือกใช้อะไรก็แล้วแต่ต้องเข้าใจโครงสร้าง นะของสายอากาศ เราเรียนกันมาเป็นหลักเลยคือไดโพล ไดโพลนี่เราเรียนกันเป็นหลักเลยเพราะเป็นสายอากาศครู นะสายอากาศที่เป็นครูเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยไดโพลเนี่ย ไดโพลไม่ว่ามีความยาวใดๆก็ตาม เมื่อเวลาป้อนกระแสเข้าไปให้มันทำงานเนี่ย มันจะต้องทำงานได้พร้อมกันทั้งสองแขน คำว่าพร้อมกันทั้งสองแขนก็คือกระแสที่เข้าไปเนี่ย จะต้องเข้าไปทั้งแขนด้านซ้ายและแขนด้านขวา ทั้งสองแขนอย่างเท่ากัน อย่างเท่ากันก็คือสมดุลกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าธรรมชาติของตระกูลไดโพลเนี่ย จะเป็นลักษณะที่เป็น balance current feed เสมอ จะเป็น balance current feed เสมอเลย มันถึงจะทำงานได้สมดุลก็คือเมื่อป้อนเข้าไปแล้วปั๊บกระแสที่ได้ บนตัวไดโพล ถ้าสมมติว่าตัวไดโพลยาว lambda ส่วน2นะกรณีไดโพล ยาว lambda ส่วน2กระแสที่ได้ก็จะ มีทั้งแขนบนขอโทษแขนซ้ายและแขนขวาเนี่ยสมดุลกันอันนี้คือต้องป้อนออกไปทั้งซ้ายและขวา เพื่อให้มันเกิดกระแสสมดุล บนตัวไดโพลและไดโพลจึงจะให้E field หรือ electromagnetic field เนี่ย ส่งออกไป เป็นไปตามทฤษฎีและตามโครงสร้างของมัน คราวนี้ปัญหาก็คือ สายนำสัญญาณที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ เกือบ 100% มันเป็นสายนำสัญญาณแบบ coaxial นะ สายนำสัญญาณแบบ coaxial เนี่ย หน้าตา นะหน้าตาของมันคือ มี inner อยู่ตรงกลางเส้นเดียว นอกนั้นที่อยู่ขอบๆเนี่ยนะที่อยู่ขอบๆอันนี้ ตัวนี้เป็น shield ตัวนี้คือ inner นี่คือสาย coax สาย coax เป็นสายนำสัญญาณที่สามารถป้อนกระแสได้ แค่แบบ unbalanced current เท่านั้น นะ สาย coax มันเป็น unbalanced current เพราะจ่ายกระแสได้เพียงเส้นกลางเส้นเดียว ถามว่าป๋าแล้วสายนำสัญญาณแบบไหนล่ะที่มัน สามารถที่จะจ่ายกระแสแบบ balance ได้ มี